เรื่องของหน้าแล้งกันบ้างค่ะพี่หญิงช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกนะคะ ก็น้ำในเขื่อนก็ลดปริมาณลงมากเหลือเกินนะคะ เราจะพาไปดูพิธีสวดมนต์ขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลกันนะคะ มีชื่อว่าคาถาปลาช่อนขอฝนค่ะส่วนพิธีจะเป็นอย่างไรไปติดตามดูพร้อม
อืม
ๆ กันเลยค่ะ ไปกันที่วัดพระธรรมจักรเสมารามนะคะ หรือว่าวัดพระนอนที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยชาวบ้านในพื้นที่กว่า สองร้อย คนเขาก็ได้สวมชุดขาว ประกอบพิธีสวดมนต์ขอฝนพระพุทธสายญาติหรือว่าพระนอนนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางเสด็จปรินิพพาน ศิลปะแบบทวารวดี ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยพิธีกรรมของชาวบ้านก็จะนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปด้วยกันนะคะ และนำเอาปลาช่อนจำนวน เก้า ตัวมาประกอบพิธีสวดมนต์ด้วยคาถาปลาช่อน ร่วมกันอธิษฐานขอฝน ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่โบราณดั้งเดิม ซึ่งพระสงฆ์และชาวบ้านก็จะร่วมกันสวดมนต์จนปลาช่อนที่มามาร่วมพิธีเนี่ยดิ้นค่ะ หรือว่ากระโดดไปมาก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ชาวบ้านทุกคนต่างมีความเชื่อนะคะว่า ถ้าหากประกอบพิธีสวดมนต์คาถาปลาช่อนขอฝนแล้ว ก็จะส่งผลทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะ
อืมนะคะก็ขอให้ประสบผลอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็แล้วกันนะคะเมื่อสักครู่เป็นปลาช่อนดิฉันจะไปอีกที่หนึ่งยังอยู่บ้าน
ค่ะ